พระพุทธองค์ประชวนหนักเกิดทุกขเวทนาแรงกล้าแต่ยังดำรงสติสัมปชัญญะมั่นคงทรงอดกลั้นทุกขเวทนาด้วยความอดทนอย่างยิ่งระงับขับไล่อาการประชวนให้สงบลงด้วยความเพียรในอิธิบาทภาวนาทำให้ข้าพระพุทธองค์ยินดีอย่างมากที่พระพุทธองค์จะมีพระชนยืนนาน เป็นที่พึ่งของเหล่าสาวกและพุทธบริษัทต,ตลอดไปอานนบัดนี้เราชลาภาพอายุล่วงเข้าแปดสิบปีแล้วร่างกายของเราสุดโทมเปรียบเสมือนเกวียนเก่าชำรุดที่ซ่อมแซมดามไว้ด้วยไม้ไผ่พอให้ใช้งานได้ชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาศัยแต่สมาธิภาวนาพอพยุงค้ำร่างกายให้ดำเนินไปได้เธอจงอาศัยตนเองเป็นที่พึ่งเถิดสิ่งอื่นใดที่เป็นที่พึ่งยิ่งกว่าตนเองนั้นไม่มีแล้ว อานอนบริเวณปาวาราเจดีแห่งนี้เป็นสถานที่สงบเงียบหากบุคคลใดได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการและบุคคลนั้นมีความปรารถนาจะให้อายุยืนได้ถึงหนึ่งกับหรือมากกว่านั้นก็จะมีชีวิตยืนยาวได้สมปรารถนา <c oughs> พระพุทธเจ้าแสดงนิมิตโอภาสพูดกับพระนอานน์ หวังจะให้พระอานตนทูลขอให้พระองค์มีชีวิตยอยู่ต่อไปเพื่อจะได้แสดงธรรมะสั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายได้อีกช่วงระยะเวลาหนึง่งอย่าหวังไปเลยเราจะต้องดนใจพระอานนท์ไม่ให้เข้าใจเละนิ่งเฉยต่อนนมิตรโอภาษนี้ซะแล้ว พุธเจ้าพูดถึงสามครั้งแล้วเราดนใจให้พระอนนท์นิ่งเฉยไว้จนสำแร็จอนนท์เธอจงไปหาที่สงบจเจริญสมาธิภาวนาเธอ